หลังจากมีประกาศจากสปสช ยกเลิกสัญญาโรงพยาบาลและสถานพยาบาลที่ทุจริตโครงการ สามสิบบาทรักษาทุกโรค หกสิบสี่ คลินิก มีผลตั้งแต่ สิบแปด กันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แล้วประชาชนที่ใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลเหล่านั้น จะใช้สิทธิ์ได้ที่ไหน โอ้ my god หลายๆท่านไปเข้าคิวเปลี่ยนโรงพยาบาลที่เขต ซึ่งขณะนี้มีผู้ใช้บริการมากมาย เข้าคิวตั้งแต่เช้ามืด และรับคิวในจำนวนจำกัด จนบางคนต้องไปหลายครั้งกว่าจะได้คิว หรือบางคนทนไม่ไหวต้องไปคลินิกจ่ายสตางค์เอง วันนี้ฟักก้าจะมาเล่าถึงวิธีการย้ายสิทธิ์เปลี่ยนหน่วยบริการบัตรทองด้วยตัวเองในมือถือง่ายๆนะครับ มาทำกันพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สปสช ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับฟักก้าขอแสดงในระบบ Android นะครับ ใน Play Store พิมพ์ สปสช โหลดกันเลยครับ เงื่อนไขการลงทะเบียนต้องเป็นผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิ์ว่าง และผู้มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปครับ เริ่มด้วยการลงทะเบียนยืนยันตัวตน โดยใช้ข้อมูลเลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน และวันเดือนปีเกิดนะครับ เรามาทำไปพร้อมๆกับฟักก้านะครับ คลิกที่ลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการ คลิกที่ลงทะเบียนมีข้อตกลงยินยอมการรวบรวมข้อมูล กดตกลง หลังจากนั้นลงทะเบียนด้วยการใส่เลขบัตรประชาชน คลิกตรวจสอบ จะพบข้อมูลชื่อนามสกุลของเรานะครับ ให้ใส่เลขหลังบัตรประชาชน ตัวอักษรสองตัว และตัวเลขสิบตัวครับ ใส่วันเดือนปีเกิดครับผม คลิกถัดไป จากนั้นตั้งรหัสผ่านหกหลัก ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง ใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อขอรหัส โอ ที พี หกหลัก เท่านี้การยืนยันตัวตนก็เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นคลิกที่ลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการอีกครั้ง แอปจะถามข้อมูลว่าที่อยู่ปัจจุบันของเพื่อนๆตรงกับที่พักอาศัยตามบัตรประชาชนหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงให้เลือกคลิกที่ตรง จากนั้นถ่ายรูปบัตรประชาชนหนึ่งรูป และถ่ายเซลฟี่กับบัตรประชาชนหนึ่งรูป จากนั้นจะมีคลินิกหรือโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตเดียวกับที่อยู่ของเราขึ้นมาให้เลือกนะครับ เลือกหน่วยบริการแห่งใหม่ที่เราต้องการ คลิกที่ปุ่มยืนยัน จากนั้นรออนุมัติเอกสารตามขั้นตอน และจะมีการแจ้งเตือนว่าถึงขั้นตอนใดแล้ว โดยสิทธิ์ที่ได้รับจะอนุมัติตามรอบในกรณียื่นหลักฐานวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนที่แล้ว ถึงวันที่ สิบ ของเดือน จะใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ สิบห้า และถ้าแจ้งวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน จะใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนนะครับ ในกรณีที่ที่อยู่ในบัตรประชาชนไม่ตรงกับที่อยู่ปัจจุบัน ต้องมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติม เช่น บิลค่าน้ำ บิลค่าไฟ สัญญาเช่าที่พัก หรือหนังสือรับรองจากเจ้าบ้านนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ จากนั้นถ่ายรูปแนบไฟล์หลักฐานส่งไปได้เลยครับ จากนั้นทำตามขั้นตอนเช่นเดียวกับที่กล่าวข้างต้น จนถึงหน้าการอนุมัติใช้สิทธิ์ แค่นี้เองครับเพื่อนๆ การย้ายบัตรทองนะครับ เพื่อนๆที่มีสิทธิ์สุญญากาศอยู่ ก็สามารถจะมีสิทธิ์ใช้ได้ต่อไปครับ เท่านี้เราก็สามารถเลือกสถานพยาบาล และเปลี่ยนสถานพยาบาลง่ายๆ บนมือถือได้ด้วยตัวเองครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสุขภาพดีแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ปูดๆนะครับ ไม่เจ็บไม่จนทุกคนครับ